เด็กๆมาดูตอนนี้ลูกเฉลยการบ้านนะ ซึ่งการบ้านของเราลูกเขาบอกว่าตัวเนี้ยข้อเนี้ย มันมีน้ำเท่ากันคือ100กรัม ถ้าน้ำเท่ากันกันนะครับ เด็กๆก็พิจารณาตัวถูกละลายเลยเนาะว่าอันไหนมีความเข้มข้นมากกว่าความเข้มข้นน้อยกว่านะครับ ซึ่งเด็กๆก็ต้องจำแมปในหัวมานี้ลูกผมจะได้พาสรุปอีกรอบหนึ่งก่อนเนาะค่อยพาไป เด็กจำงี้ครับ นี่คือเส้นของสารละลายบริสุทธิ์นะครับ เส้นของสารละลายบริสุทธิ์ มันจะเป็นของเส้นจุดเดือดจุดหลอมเหลวอย่างนี้นะครับโอเค ถ้ามันเป็นสารละลายมันจะต้องดิ่งลงครับสลลจะต้องดิ่งลงในจุดเยือกแข็ง จุดเดือดมันจะต้องเพิ่มขึ้นพุ่งขึ้นนะครับ จุดเดือดนะครับ พุ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เด็กๆก็ต้องมาทำความเข้าใจฮะ ถ้าความเข้มข้นนะครับ คือจำนวนโมลนะลูก 1 โมลเท่านี้ 2 โมลลงไปข้างล่าง 3 โมลยิ่งดิ่งลงเข้าไปอีก 4 5 6 7 8 9 ยิ่งดิ่งลงตามไปเรื่อยๆนะครับ คือพูดในเรื่องโมลนี้ โมลหมายความว่าอะไร เราจะแปลงมาเป็นในหน่วยโมลแล้ว เช่น ถ้ามันมีน้ำ1,000 กรัมเท่ากัน นะครับ ถ้าน้ำ 1,000 กรัมเท่ากันนะครับ ความเข้มข้นของโมลแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับตัวถูกนะครับ ตัวถูก ยิ่งตัวถูกมีปริมาณที่มากนะครับ ความเข้มข้นเป็นโมลแล้วก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อความเข้มข้นโมลแล้วเพิ่มขึ้น อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันเป็นสัดส่วนโดยตรงกับ โมลแล้วนะครับ ยิ่งโมลแล้วเยอะ อุณหภูมิต้องเปลี่ยนไปเยอะแน่นอน 100% นะครับ ดังนั้นข้อนี้ครับเขากำหนดให้ตัวทำละลายเนี่ยมันเป็น 100 กรัมเท่ากัน ดังนั้นตัวถูกละลายเราต้องหาโมลให้เจอนะครับ เราต้องหาโมลให้เจอว่ามันมีกี่โมลนะครับ โอเค มาไล่ตัวนี้ครับ ตัวถูกละลายตัวแรกครับ ข้อ305เนาะ มันมีมวลโมเลกุลเท่ากับ100ไม่ใช่100ดิ 92 นะครับ หารด้วย 92 คือ 1 โมล ถ้า 9.2 ก็จะเท่ากับ 0.1 โมลนะครับ 0.1 โมลนะ ต่อไปครับ ข้อต่อมาคือเท่ากับ 78 นะครับ 78 25 78 คือ 1 โมล 78 คือ 1 โมล 25.6 ก็ต้องเท่ากับ 66 เท่ากับ 0.2 นะครับ 1 หาร 5 นะครับ โอเค ข้อต่อไปครับ NaOH เท่ากับ 40 40 คือ 1 โมล 4 กรัมก็คือ 0.1 โมล
ครับผม
NaCl เท่ากับ 35.5 บวกกับ 23.5 เป็น 58.5 58.5 อันนี้ก็ 1 ส่วน อันนี้ก็หารกันแล้วก็ได้ 0.2 นะครับ ดังนั้นข้อ 1 กับข้อ 3 เท่ากัน แล้วก็ข้อ 2 กับข้อ 4 เท่ากัน 1 3 เท่ากัน 2 4 เท่ากัน AC เท่ากัน แล้วก็ BD เท่ากัน ข้อนี้ มันผูกกับตอนหนึ่งตอนนั้นอะที่เราได้พูดว่า ครูโมแลลอะเราจะรู้ได้ไงว่าจะแตกตัวเป็นกี่เท่ากี่เท่าเมื่อตอนไหน นะครับ เมื่อตอน ไหนนะโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอะ ข้อไหนนะ เหมือนเจอตอนหนึ่งที่ บอกว่าต้องตั้ง เนี่ยข้อนี้ ไม่ใช่ ข้อไหนวะที่ต้องตั้ง โอ้ยหาไม่เจอมันโดนลบออกคือมีตอนหนึ่งอะลูก ที่ครูได้บอกว่า ถ้าสารละลายนั้นอะถ้ามันละลายน้ำแล้วมันแตกตัวเป็นไอออน ถ้ามันแตกตัวเป็นไอออนได้ ถ้ามันแตกตัวเป็นไอออนได้ ความเข้มข้นก็จะคูณตามจำนวนไอออน Example คือ แป๊บนึง 4 สารที่เขากำหนดมาให้เมื่อกี้ได้แก่ C3H8O3 C10H8 2ตัวนี้ไม่ละลายน้ำ พูดผิด ไม่แตกตัว 2ตัวนี้ไม่แตกตัว ไม่แตกตัว แต่ตัวนี้แตกตัว มันเลยทำให้ปกติเราให้มาเป็น 0.1 โมล แตกตัวได้ตัวนี้ 0.1 0.1 ดังนั้นเราจะต้องเอาผลิตภัณฑ์รวมกันกลายเป็น 0.2 โมล ตัวต่อมาก็คือ NaCl มันให้มาเป็นก็แตกกลายเป็นแบบนี้ ตัวนี้ให้มาเป็น 0.2 แต่ตัวเป็น 0.2 0.2 รวมกันกลายเป็น 0.4 ดังนั้นการทำโจทย์ข้อนี้มันจะได้เป็นข้อนี้กับข้อนี้เท่ากัน ข้อ B กับข้อ C เท่ากัน หักมุม นะครับ โดยใช้ความรู้นี้ในการหักมุมนะครับ ซึ่งในหนังสือไม่บอกหรอก แต่จะบอกอยู่ว่า ถ้าสลล ไม่แตกตัว ก็จะไม่มีความพิเศษอะไรเลยก็สามารถใช้อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเท่ากับ ค่าคงที่คูณโมลแรล แต่ถ้าสลลแตกตัว ค่าคงที่อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปก็เท่ากับค่าคงที่คูณด้วย จำนวนที่มันแตกตัวได้ คูณกับโมลแรล เช่นเหมือนตัวนี้มันแตกตัวได้2อัน นะครับเราก็จะเอา2เนี่ยไปคูณตัวนี้ก็จะได้เป็นเลข2คูณ 0.2 ก็กลายเป็น 0.4 แต่ถ้าตัวนี้มันแตกตัวได้2อันนะครับมันก็จะกลายเป็นเลข2คูณโมลแรลซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวแปรที่เราสามารถเพิ่มได้หรือเปลี่ยนได้ตามการแตกตัวของประจุมัน นะครับตามการแตกตัวของประจุมันเท่านั้นนะจะแตกเองเฉยๆไม่ได้นะต้องตามการแตกตัวของประจุมันด้วย นะครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยหักมุมเลยตอบข้อที่2ข้อ306 306เมื่อสารประกอบชนิดหนึ่งจำนวน 0.450 กรัม ละลายในน้ำ30 กรัมจุดเยือกแข็งลดลง 0.15 มวลโมเลกุลของสารนี้หนักเป็นเท่าไหร่โอ้โหนี่ง่ายหน่อยนะครับเขาให้ค่า K มา โอเคข้อนี้ก็จะให้เท่ากับ 0.15 เท่ากับค่า K คือ 1.86 คูณด้วยมวลตัวถูกคือ 0.45 คูณ 1,000 หารด้วยมวลโมเลกุลของตัวถูก คูณมวลของตัวทำก็คือ 30 โอเคแก้สมการนะครับทีนี้ 0.45 30ตัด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 เหลือ 0.15 0.15 ตัดตัด 0.15 ได้ 1 ดังนั้นมวลของตัวถูก เท่ากับ 186 คูณด้วย 100 ตอบ 186 ตอบแล้ว นะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับการแก้สมการธรรมดานะครับ ข้อ307เมื่อนำตัวถูกละลายที่ไม่ระเหยด้วยนะไม่แตกตัวเนี่ยอันนี้ดีชัดเจนไม่แตกตัวนะครับเราก็คิดแค่สูตรธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษเลยนะไม่แตกตัวนะครับ ละลายน้ำเท่านี้กรัมสารละลายมีจุดเยือกแข็งเท่านี้จงนำมาหามวล จำนวนหาโมเลกุลของตัวถูกละลายอ๋ออันนี้ก็จะง่ายเหมือนกัน นะครับไม่ลบแล้ว โอเคครับข้อนี้เขาบอกว่าจุดเยือกแข็งเท่ากับ0 คือมันเปลี่ยนแปลงไปเท่ากับ 0.372 ไม่เอาเครื่องหมายลบนะลูกคือครูอยากให้รู้ว่าน้ำเนี่ยปกติมัน0องศาใช่ไหมครับแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นลบ3 0.372 ดังนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงไป 0.372 องศาเซลเซียสแค่นั้นเองนะครับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเท่ากับ ค่า K ของเราก็คือ 1.86 คูณด้วยมวลของตัวถูกเท่ากับ 4.5 คูณด้วย 1,000 หารด้วยมวลโมเลกุลของตัวถูกที่เราต้องการหาคูณด้วยมวลของตัวทำเท่ากับ 125 ข้อนี้เกิดการตัดครับ ตัดตัวนี้ครับได้ 8 ตัดตัวนี้ได้
ครับโอเค
0.2 ได้ 0.2 นะครับ ข้อนี้ก็กลายเป็น MW ถูก เท่ากับ 45 คูณ 8 36 หารด้วย 0.2 เท่ากับ 360 หาร 2 เท่ากับ 180 ข้อนี้ก็จะตอบไปที่ 180 นะครับ กรัมต่อโมล กรัมต่อโมลนี่คือมวลโมเลกุลของมันนะ มวลโมเลกุลของมันนะครับ ต่อมาขอเฉลย 309 309 นะครับ 309 ยังไม่เฉลยดีกว่า ให้เด็กๆหัดคิด เพราะว่ามันจะเป็นโจทย์ที่ฝึกเด็กๆดี ถ้าครูเฉลยไปเด็กๆก็จะได้ฟังตามเหมือนเด็กๆเขาไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่ ข้อนี้นะ เมื่อนำไปแพร่ สารการแพร่ของสารละลาย มันเป็นแปลกๆข้อ 313 ขอเช็คก่อน การแพร่มันต้องเรียนเรื่องแก๊ส อันนี้ข้ามไป คือต้องเรียนเรื่องแก๊สก่อน ความสัมพันธ์ของแก๊สกับการแพร่ แป๊บนึงก่อน หาจุดออก ให้ทำข้อนี้ อันนี้ก็ข้ามไปครับ อันนี้มันแบบนี้ใส่ตัวนี้ ไปหาจุดแล้วว่าจุดหลอมเหลวต่ำกว่าเนฟทาลีนบริสุทธิ์ ก็คือเนฟทาลีนเป็นตัวทำ เติมเนฟทาลีนลงไปอีก 20 จุดหลอมเหลวของสารผสมนี้จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ทีนี้ค่า K ของตัวนี้เราต้องหาค่า K มาก่อน ก็คือคำพูดของมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย เพราะจุดหลอมเหลวต่ำกว่าเนฟทาลีนบริสุทธิ์ แต่เขาทำหา อ๋อ โอเค ยังเป็นจุดหลอมเหลว โอเค ไม่ข้ามดีกว่า ทำตัวนี้ด้วย น่าสนุกดีนะครับ ทำด้วยนะ ดังนั้นการบ้านตอนต่อไปจะเยอะหน่อยนะครับ ครูจะขยายคลิปให้มันกว้างขึ้นนะ การบ้าน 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 แล้วก็การบ้านนะครับ ข้ามข้อนี้ข้อเดียวนะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันในตอนต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้จะสั้นหน่อย โอเค จะได้ฝึกเรื่องทำข้อนี้เยอะๆ ทำการบ้านคือต้องหัดทำก่อนนะ แล้วค่อยไปเปิดดูตอนต่อไปนะครับ โอเคนะ ไว้เจอกันในตอนหน้า